เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผมนายฮอกเกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำ quest วิญญาณในเกาะ Tsurumi กันนะครับ quest วิญญาณในเกาะ Tsurumi นะครับผมจะทำได้ก็ต่อเมื่อท่านผู้ชมจะต้องจบ quest หลัก 4 วันของเกาะ Tsurumi นี้ก่อนนะครับหลังจากที่เราทำ quest หลักเนี่ยครบ 4 วันแล้วนะครับผมก็จะมี quest วิญญาณเนี่ยโผล่มาเต็มเกาะไปหมดเลยนะครับผมทั้ง ตรงข้างล่างเกาะหรือบนเกาะตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมวิ่ง quest วิญญาณตั้งแต่แรกยัน quest สุดท้ายเลยนะครับผมที่มีในเกาะนี้นะครับผมโดย quest แรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมวิ่งเนี่ยก็จะเป็น quest ของ Rinzou ตัวนี้นะครับผมวิญญาณที่ลอยอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับผมท่านผู้ชมก็จะต้อง warp มาตรงเสา warp นั้นก่อนแล้วก็เดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอวิญญาณที่ชื่อว่า Rinzou ตรงนี้นะครับผมก็กดคุยกับมันไปนะครับมันก็จะคุยกับเราต่างๆนานานะครับผมท่านผู้ชมก็กด skip มันไปนะครับผมเอาเป็นว่าเราจะมาเอากล่องกันนะครับ หลังจากที่เราคุยกับวิญญาณไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิญญาณเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยไปขุดหาสมบัติของมันตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็เดินลงมาเลยนะครับผม จุดขุดบริเวณของ quest นะครับผมก็จะอยู่หลังต้นไม้ตรงนี้นะครับผมหลังจากที่เราเดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเดินเข้ามาใกล้ๆต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีคำว่าขุดนะครับผมแล้วก็กดขุดไปนะครับหลังจากขุดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมี monster โผล่มานะครับผมแล้วก็กดฆ่า monster ไปนะครับ หลังจาก monster ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีวิญญาณโผล่มานะครับผมแล้วเราก็จะได้กล่องจากวิญญาณตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นกล่องที่ได้จากวิญญาณนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น quest ของ Rero แล้วนะครับผมตะกี้ผมอ่านเป็นรีโซนะครับตะกี้อ่านผิด นะครับ หลังจากจบ quest แรกแล้วนะครับผมเราก็มาต่อ quest ถัดไปเลยนะครับผม quest ถัดไปนะครับผมก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเราก็กด warp มานะครับผม หลังจากที่เรากด warp มานะครับผมเราก็ พุ่งมาตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมีวิญญาณอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเราคุยกับวิญญาณไม่ได้นะครับผมก็กดฆ่า monster ไปก่อนนะครับ วิญญาณนะครับผมก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดคุยกับวิญญาณไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมวิญญาณจะให้เราเนี่ยใช้ขนนกนะครับผมสแกนกับ รูปปั้นนกที่อยู่ข้างๆนะครับผมแล้วก็เอาขนนกเข้ามานะครับผมแล้วก็สแกนกับตัวของนกตรงนี้นะครับผมก็จะมีแท่งตรงนี้มานะครับผมให้เราใช้ไฟฟ้าเนี่ยจุดตรงนี้ไปหลังจากจุดแล้วนะครับผมเราก็กลับมาคุยกับคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็จะได้ในเรื่องของกล่องตรงนี้มานะครับบอกอีกรอบนึงนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมมันจะมีเสาแท่งๆแบบนี้มากมายตรงแถวๆนี้เลยนะครับผมมันจะมีให้ท่านผู้ชมเนี่ย กดตรงนี้เยอะไปหมดเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็จะต้องจุดไฟตรงนี้ให้หมดทุกจุดก่อนนะครับผมแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีสถานที่แตกต่างไปหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยจุดไฟตรงนี้ครบแล้วนะครับผมท่านผู้ชมค่อยกลับมาคุยกับไอ้ตรงนี้ไอ้วิญญาณตรงนี้หรือมาทำ quest ตรงนี้ นะครับผมก็จะได้ในเรื่องของกล่องแล้วก็ achievement ด้วยนะครับผม จุด quest วิญญาณถัดมานะครับผมก็จะอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ย warp มาตรงเสา warp นี้แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมวิญญาณเนี่ยจะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผมก็จะชื่อว่ายูนานะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดคุยกับยูนาไปนะครับผม หลังจากที่เราคุยกับยูนาเสร็จแล้วนะครับผมเธอจะให้ซากุระเรามา3ดอกนะครับผม หลังจากที่เราได้ดอกซากุระมานะครับผมให้เรา warp มาตรงบริเวณตรงนี้ นะครับให้เราเดินมาตรงนี้นะครับผมผมก็จะ warp ไปตรงจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วก็เดินไป นะครับ หลังจากที่เราเดินมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับผมก็จะมีวิญญาณนะครับอยู่ตรงนี้2ตนนะครับผมให้เราคุยกับวิญญาณนะครับผมมันก็จะพูดถึงคุณยายยูนานะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเนี่ยกดกับวิญญาณอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็มอบดอกซากุระเนี่ยให้กับวิญญาณตรงนั้นไป นะครับ หลังจากที่เราให้ดอกตรงนี้ไปแล้วนะครับผมเราก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่วิญญาณอยู่นะครับผมก็จะอยู่ทั้งหมด4จุดเลยนะครับผมจะมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมเดินตามผมมาเลยนะครับผมตรงจุดที่วิญญาณอยู่เนี่ยมันจะเรียงตามลำดับด้วยนะครับผมคือเราต้องให้ตามลำดับนะครับจุดแรกนะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมวาร์ปตามผมมาแล้วก็เดินตามผมมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็กดคุยไปนะครับผมแล้วก็ให้ดอกซากุระไปนะครับ หลังจากที่เราให้แล้วนะครับผมเราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นจุดที่วิญญาณอยู่นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็กดคุยไป จุดถัดมานะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินไปนะครับ ต่อมานะครับจุดสุดท้ายก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เนาะผมให้เรา warp มาจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็เดินมาเลย หลังจากที่เราคุยกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้กล่อง ระดับ3มานะครับผมก็จะได้หนังสือแล้วก็ไอเทม quest เล็กน้อยตรงนี้ นะครับ จุดถัดมานะครับผมก็จะเป็นบริเวณตรงเกาะชิริโกโรตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยวาร์ปลงมาเลยนะครับผมแล้วก็กระโดดลงมานะครับผมจนกระทั่งมาอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะมีหอยตกอยู่นะครับให้ท่านผู้ชมเก็บหอยไปนะครับผมก็จะได้คุยกับวิญญาณนะครับ หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วนะครับผมวิญญาณเนี่ยก็จะให้เราไปเก็บเปลือกหอยทั้งหมดที่อยู่ในแมปจุดที่มีเปลือกหอยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด3จุดนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้1จุดนะครับตรงนี้1จุดแล้วก็ตรงนี้1จุดนะครับผมที่เป็นจุดสุดท้ายนะครับแต่ท่านผู้ชมนะครับเดินตามผมมาเลยนะผมจะเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะครับผม ก็เดินมาเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับผมก็จะมีเปลือกหอย รออยู่นะครับ จุดที่เปลือกหอยอยู่นะครับผมก็จะมีไหบางอยู่เล็กน้อยนะครับผมให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้แล้วก็เก็บเปลือกหอยไปนะครับหลังจากเก็บแล้วนะครับผมก็มาอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ นะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยวาร์ปมาตรงจุดที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็เดินมา เปลือกหอยจุดถัดไปนะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมเดินมาแล้วก็เก็บเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วเราก็วิ่งไปตรงจุดสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้นะครับผม หลังจากที่เราเก็บเปลือกหอยครบแล้วนะครับผมให้เรากลับมาคุยกับวิญญาณอีกรอบนึงนะครับผมทีนี้วิญญาณเนี่ยจะอยู่ตรงหลังเสาไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับผมตรงเสาเกิดเราตรงนี้นะครับวิญญาณนะครับผมก็จะอยู่ตรงเสาวาร์ปตรงนี้เลยนะครับผมหลังจากเสาวาร์ปตรงนี้นะครับแล้วก็กดคุยกับวิญญาณไปนะครับผม หลังจากที่เราได้แผนที่มาจากวิญญาณแล้วนะครับผมเราก็มาตาม mark ที่มัน mark ไว้ตรงแผนที่เลยนะครับผมตรงบริเวณที่ mark เนี่ยก็จะอยู่ตรงเกาะคันนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็วาร์ปมาตรงบริเวณที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วเราก็พุ่งลงมาเลยนะครับผม ของผมเนี่ยปักเสาวาร์ปนะครับผมมันก็เลยวาร์ปมาได้นะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ปักเสาวาร์ปไว้เนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องวิ่งมาเองนะครับ บริเวณที่สมบัติอยู่นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับอีกาแล้วก็รูปปั้นตรงนี้นะครับให้เรากดขุดไปนะครับผมเราก็จะได้ตรงนี้มานะครับผมตรงนี้ก็จะมีไอเทมเล็กน้อยนะครับ จุดถัดมานะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณเกาะชิไลตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชม warp มาแล้วก็เดินมาตรงเขตตกปลาตรงนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ตกปลาไป1รอบนะครับผมให้ปลามันกินเบ็ด นะครับหลังจากที่เราตกปลาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีวิญญาณโผล่มาให้ quest เรานะครับ หลังจากที่เราเข้า quest เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็คุยกับวิญญาณไปเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากที่เราคุยกับวิญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิญญาณเนี่ยจะให้เรามาตกปลาตรงบริเวณตรงนี้ นะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ย warp มาเหมือนเดิมเลยนะครับผมจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับ หลังจากที่เราเดินมาตรงบริเวณ quest ตรงนี้แล้วนะครับผมให้เราใช้ขนนกใส่อีกาตรงนี้ นะครับหลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยก็จะมีหลุมตกปลามาให้เราตกนะครับผมเราก็ตกปลาไปเหมือนเดิมเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้ของแล้วนะครับผมให้เรากลับไปหา NPC เหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากที่เรากลับมานะครับผมเราก็เอาของที่เราตกได้เนี่ยส่งให้ NPC ไปนะครับผมแล้วก็จะได้ไอเทมมาแล้วนะครับผมที่เป็นกล่องนะ จุดถัดมานะครับผมก็ยังอยู่ในเกาะชิไลนะครับผมแต่ว่าอยู่ตรงข้างล่างหลุมตรงนี้นะครับผมก็ลงจากหลุมข้างบนลงมานะครับผมจะเจอวิญญาณอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับผมให้เราคุยกับวิญญาณนะครับผมมันก็จะให้เราเนี่ยเล่นซ่อนหานะครับ จุดที่วิญญาณอยู่นะผมก็ได้ mark ไว้ใน map ตรงนี้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะ mark ตามผมได้นะครับผมตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมในจุดแรกนะครับผมวิญญาณเนี่ยก็จะมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เรากดคุยกับวิญญาณอีกครั้งหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยวิญญาณก็จะให้เราไปหาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับผมวิญญาณที่มันซ่อนอยู่เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงบริเวณข้างหลังตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะให้เราหาอีกรอบหนึ่งนะครับผมทีนี้นะครับวิญญาณเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าเกาะนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็จะหาอีกรอบนึงนะครับผมวิญญาณเนี่ยก็จะอยู่หลังท้ายเกาะสุดเลยนะครับผม หลังจากที่เราเจอวิญญาณครั้งนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเสร็จสิ้น quest ของวิญญาณทั้งหมดแล้ว นะครับผม สำหรับ quest วิญญาณในเกาะ Tsurumi ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับฟังกันจนจบนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ